ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่8นะครับพฤษภาคมพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับก็เป็นเม็ดเดียวจริงๆนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับก็ไม่เข้านะครับหลังจากที่เข้ามาหลายงวดติดนะครับ เมื่อวานก็หลุดนะครับไม่เข้านะครับเมื่อวานให้เด่น3นะครับหลุด3นะครับ ไม่มาเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็เป็นทีของเขาบ้างนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับสำหรับงวดวันที่8นะครับ ก็พลาดยากนะครับก็ประมาณ5งวดนะครับถึงจะพลาดครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่างวดวันที่8นะครับเม็ดเดียวจะได้ตัวเลขอะไรนะครับก็มาชมพร้อมๆกันเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ งวดวันที่8นะครับพฤษภา2564นะครับเน้นนะครับ เน้นรูด4นะครับเพื่อความชัวร์นะครับเลขที่ได้มาคือเลข4นะครับ เด่น4ก็จะมี46นะครับ34นะครับ14นะครับ44นะครับ สำหรับเด่น4นะครับ ชุด3ตัวนะครับก็จะมี946นะครับ034นะครับ444นะครับสำหรับตัวเลขชุด3ตัวนะครับ ครับผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ แนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับในงวดวันที่8พฤษภาคมพ.ศ. 2564 นะครับ เน้นรูด4นะครับเพื่อความชัวร์นะครับเลขที่ได้มาคือเลข4นะครับ เด่น4ก็จะมี46นะครับ34นะครับ14นะครับ44นะครับ ชุด3ตัวนะครับก็จะมี946นะครับ034นะครับ444นะครับสำหรับตัวเลขชุด3ตัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มานำเสนอนะครับเป็นแนวทางเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับในงวดวันที่8พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับโชคดีนะครับมีความสุขทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ